เบนเชื่อว่าหลอดไฟเนี่ยเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าพื้นฐานที่ทุกบ้านต้องมีกันเลย แต่ว่าหลอดไฟเขาไม่ได้แค่ให้ความสว่างนะคะ แต่ยังส่งผลต่อบรรยากาศแล้วก็ความรู้สึกของห้องนั้นๆด้วย เวลาเลือกเนี่ยก็ต้องเลือกให้ดี แล้วก็ต้องเลือกให้เหมาะสมการใช้งาน แล้วก็ต้องดูอันที่ประหยัดไฟอีก แต่คำถามคือแล้วเลือกยังไง เดี๋ยววันนี้เบนจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลือกหลอดไฟเลยนะคะนั่นก็คือประเภทของหลอดไฟค่ะ ปกติแล้วหลอดไฟที่ใช้หลักๆในบ้านนะคะ มี 3 ประเภทค่ะ ก็คือหลอดไฟแบบไส้ หลอดฟลูออเรสเซนซ์แล้วก็หลอดแบบ LED ค่ะ โดยหลอดไฟแบบไส้เนี่ยใช้การสร้างแสงจากความร้อน เป็นเทคโนโลยีเก่าที่ใช้กันมากว่า100 ปีแล้วค่ะ หลอดนี้เนี่ยมีข้อดีคือราคาถูกหาซื้อง่าย ราคาตกต่ออันอยู่ที่ 10 กว่าบาทเองค่ะคุณผู้ชม แต่ในขณะเดียวกันข้อเสียของหลอดประเภทนี้คืออายุการใช้งานที่สั้นกว่าแบบอื่นค่ะ บวกกับการที่เขามีการปล่อยความร้อนมากทำให้ไม่นิยมใช้ในบ้านค่ะ เพราะจะทำให้ห้องของเราเนี่ยอุณหภูมิสูงมากขึ้น แต่ว่าการที่เขาปล่อยความร้อนเนี่ยหลาย ๆ คนก็เอาไปใช้ประโยชน์ในการฟักไข่ของสัตว์ต่างๆ หรือว่าใช้ในการควบคุมอุณหภูมิของอาหารให้อุ่นอยู่ตลอดค่ะ ซึ่งการใช้งานก็ค่อนข้างที่จะเฉพาะเจาะจงเลยทีเดียวค่ะ หลอดประเภทต่อไปนะคะ นั่นก็คือหลอดแบบฟลูออเรสเซนซ์นั่นเองค่ะ เป็นหลอดที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานเลย การสร้างแสงก็คือใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมาทำปฏิกิริยากับสารเคมีที่อยู่ในหลอด จนทำให้เกิดการเรืองแสงขึ้นมา ข้อดีเยอะแยะเลยค่ะ หลอดประเภทนี้ก็คือมีให้เลือกหลายรูปลักษณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบแท่งแบบกลม แบบตะเกียบ แบบเกลียว แต่ละแบบก็จะกระจายแสงได้แตกต่างกันนะคะ และที่สำคัญคือประหยัดไฟกว่าหลอดแบบไส้ค่ะ เพราะว่าต่อการกินไฟ 1 วัตต์ให้ความสว่างที่มากกว่า จึงเหมาะกับการใช้งานภายในบ้านและก็นอกบ้านค่ะ แต่ข้อเสียของหลอดประเภทนี้คือ ถ้าเราไปเปิดปิดมันบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานสั้นลงได้ค่ะ และประเภทสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือหลอดไฟ LED ค่ะ เป็นหลอดไฟที่สร้างแสงสว่างด้วยการเปล่งแสงผ่านสารกึ่งตัวนำที่ทำปฏิกิริยากับกระแสไฟฟ้า เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มีประสิทธิภาพดีกว่าหลอดเดิมแบบทุกด้านเลยค่ะ ทั้งความสว่างที่มากกว่า ประหยัดไฟกว่า แล้วก็อายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าด้วย ในบางรุ่นเนี่ยเขาสามารถเปลี่ยนสีแล้วก็ปรับความสว่างได้ด้วย รวมถึงตอนนี้ราคาของหลอด LED แทบจะไม่ต่างจากหลอดฟลูออเรสเซนซ์แล้วค่ะ ปัจจุบันหลายคนจึงเริ่มเปลี่ยนมาใช้หลอด LED ในบ้านมากขึ้น แต่เห็นมีแต่ข้อดีก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียนะคะ ข้อเสียของหลอด LED คือมีความร้อนสะสมมากกว่า ก็เลยอาจทำให้หลอดพังไวได้ค่ะ การติดไว้นอกบ้านจึงไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ ถึงอย่างนั้นแล้วหลอด LED ก็มีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะคะ พอเราเลือกประเภทหลอดที่เหมาะสมกับการใช้งานของเราแล้ว สิ่งต่อมาที่ต้องรู้คือโทนสีของแสงไฟค่ะ เพราะว่ามันส่งผลต่อความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของคนที่อยู่ในห้องค่ะ ซึ่งปกติจะมีอยู่ 3 โทนด้วยกันก็คือ warm white daylight แล้วก็ cool white ค่ะ ซึ่ง warm white เนี่ยจะให้แสงสีส้มที่มองแล้วรู้สึกนุ่มนวลแล้วก็อบอุ่นค่ะ cool white จะเป็นแสงสีขาวอมฟ้าที่มีความสว่างมาก แต่ว่าแสงจะมีความแข็งแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติค่ะ โทนต่อไปคือ Daylight ค่ะ จะเป็นแสงโทนสีธรรมชาติ สว่างเหมือนตอนกลางวันค่ะทำให้รู้สึกสดชื่นและก็สดใสค่ะ เวลาเลือกซื้อหลอดไฟคุณผู้ชมก็ต้องดูให้ดีนะคะ ว่าโทนสีของหลอดไฟเนี่ยมันตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่า หรือว่าถ้าใครที่ใช้หลอด LED ที่มีราคาสูงหน่อยเนี่ยตัวนี้เขาก็จะสามารถปรับโทนสีแล้วก็ความสว่างได้ด้วยค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่ต้องรู้เวลาเลือกซื้อหลอดไฟนั่นคือขั้วหลอดไฟนั่นเองค่ะ จุดนี้คุณผู้ชมต้องดูให้ดีนะคะ ว่าที่บ้านเนี่ยใช้อันไหนโดยปกติแล้ว ที่นิยมที่ใช้ในบ้านคือมี E14 แล้วก็ E27 ค่ะ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาผิดเนี่ยก็จะต้องเสียเวลากลับไปซื้อใหม่ใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นแนะนำว่าให้เราถอดหลอดที่มีอยู่ที่บ้านเนี่ยไปเทียบกันก็จะปลอดภัยที่สุดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม และนี่คือทั้งหมดของการเลือกซื้อหลอดไฟนะคะเบนหวังว่าครั้งหน้าที่คุณผู้ชมไปเลือกซื้อหลอดไฟเนี่ยจะสามารถเลือกได้ตรงใจมากขึ้นนะคะ และนี่คือแบไต๋ไอทีในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามแบไต๋เราจะมีเรื่องดีๆ แบบนี้มาให้คุณเสมอ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ